ล็อกทูแทน
สามวินะครับ
สามสอง
กดขี
รับแล้วค่ะ
ทีมครับเฟสครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
คาโมอีกรอบแล้วครับ
วางเสานะครับ วางเสาครับ
เอลวีโทรไปนะพี่
ฟาดฟาดขวาฟาดขวา
วางเลยวางเลยวางเลย
เดี๋ยว
ให้แล้วฟาดขวาให้แล้ว
เอาแล้ว
ผมฟาดอยู่ฟาดอยู่
ดึงดึงแล้วดึงแล้ว
พี่โดนทอว่ะมีตัวอะไรปลดวะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
อ่าไอ้นี่
พี่ตายแน่เลย
โตโตโต
ครับไอโซครับโซปลดได้
พี่ตายครับ
ฟาดกลางให้หมดแล้วครับ
เขาใส่ซีซีนะครับ
เขาซีซีนะเขาซีซีนะ
โว้ยตายตาย
ถอดดึงดึงดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยโดนทอนตีจี้อยู่
โอ้
พีเฟสได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
เปลี่ยน
ขวาขวาขวา
ด้วยนะพี่
มีมีผมโดน
พี่โดนดึงครับดึงหน่อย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 
เอาเสาผมไปพี่ครับผมโทรไป
คือบอกว่าให้ดึงผมไม่มีใครดึงผมเลยสักคนเลยอะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไปครับ วิ่งไปครับ
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ
เขาฝากบอลค่ะเขาฝากบอล
เขาตัดบอลข้างใน
คือพี่แคปไปนะ
ครับพี่ตัดด้านบนมามาช่วยด้านบนหน่อย
เดี๋ยวผมยังเป็นร่างร่างคนอยู่
วางเสานะครับ
ฟาดซ้ายมือแล้วครับ
เอายังยังไปไปร่าง
บอล
โอ้ย
งูนะ
ตกหนึ่งบอลตกหนึ่ง
โดนเอาช็อต
โอ้โอ้เหลืองแดงเหลืองแดง
โอ้ตาย
บอลเขาหล่นหนึ่งบอลเขาหล่นหนึ่ง
ไม้ตายนี่ว่ะ
ไป เอานี่หน่อยครับ ดึงไปหน่อยเออไม่ได้ดึงไม่ได้ดีกว่าผมเดินไม่ได้
หนูตาย
พี่โดนเอลซ่าครับ
ตัดบอลเขาหน่อยเร็วตัดบอลเขาหน่อย ตาย
โอ้ย
ไม้
ผมตาย
โอ้ยโอ้ย
ไม้พี่เข้าอยู่ด้านหลังนะไม้
ครับเดี๋ยวหลังบ้านมันแตกไวจัด
เดี๋ยว
เหลืองแดงค่ะเขาเหลืองแดง
คุณพัดขอเฟดหน่อย
กำลังเดี๋ยวไปตัดบอลให้อยู่
เขาเหลือแดง
ดูกลางไปกลาง
ค่าค่าทอให้เขา
เอลวีโทรไปนะ
ไอ้ไอ้
แล้วค่าทอให้เขาแล้ว
ไอ้ที่ดู
ดูได้
ซ้ายบนนะ
ดู
ไม้พี่พี่เข้าซ้ายบนครับไม้
ฝั่งงูหน่อยฝั่งงูหน่อย
อยู่ซ้ายมือครับมาค่าซ้ายมือมาค่าแดงเหลืองนะครับ
ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลย พี่ย้ายไปตัดบอลอยู่ครับซ้ายครับไม้
ครับผมอยู่ครับอยู่ครับอยู่อยู่
วางวางเสานะครับวาง
เขา
อยู่
เสานะ
ส่งบอลเขาส่งบอลฟรีไหม
อยู่ช่วยแล้ว
โอ้ยโดนดึง
ตัดบอลเลยครับ
จะขอเรียนเฟสแล้วไม่ตายว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัดบอลเลยเออพีมพีมต้องรอรอ rebuff คนอื่น
ทีมขอเฟสครับ
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
ไม่ใช่ใช้คาโมหลังแล้วครับ
ครับผมที่ตัดตัดตัดบอลอยู่ตัดบอลอยู่ตัดบอลอยู่
พีมขึ้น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 บอลกลางเอานะนับเองเลยนะ
อืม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 
ตัดบอลอยู่ตัดบอลอยู่ตัดบอลอยู่
พยายามตัดครับพยายามตัดพยายามตัด
ไม่เป็นดึง
ตัดแดงให้หน่อยครับตัดแดงให้หน่อย เอาละโอเคตัดเหลืองแล้วได้เดี๋ยวผมเก็บเหลืองให้
ตัดบอลแล้วตัดบอลแล้ว
บอลเขาหล่นหมดบอลเขาหล่นหมด
ไปไปเก็บบอลสามครับไปไปไปเก็บบอลสามครับไปเก็บบอลสามด่วนๆเลย
พี่ส่งแล้วพี่ส่งแล้ว
แดงซ้ายล่างครับไปเร็ว
งูตีนะงูตีนะงูกลางงูกลาง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ตายว่ะพอมาเก็บ
ตีจะตก
งูกลางงูกลางงูกลางฝากงูฝากงูด้วย
เขาเก็บเก็บอยู่เก็บอยู่พี่
วางเสานะครับแล้ว
ล่าง ล่างสมองงูแล้วคาโมหลังแล้ว
ทีมครับเฟสครับ
หนูตายหนูตาย
ไปเก็บบอลครับไปเก็บบอล
งูมีกล่องครับไม้
ฟาดฟาดกลางให้แล้วครับฟาดกลางให้แล้วสามวิบอลเกิดเข้ากลางครับเข้ากลาง
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ครับกลางอยู่ครับผมตาย
ยิงงูอยู่ กลางกลางกลาง
พิมพ์ได้เหลืองพิมพ์ได้เหลืองพิมพ์ได้เหลือง
อ่าผมผมตายครับผมตาย
ทีมครับทีมอยู่ตรงไหนครับเหลืองใช่ไหม
ซ้ายค่ะซ้ายซ้ายซ้าย
ของเฟสครับ
เออทัน
เปลี่ยนแล้วที่เป็น
เฟสเฟสสวย
โอเคผมตีกลางอยู่ตีกลางอยู่ตีกลางอยู่
กลางครับกลางไม้กลางกลางกลางไงไม้มูมูมู
ดึงดึงหน่อยดึงดึงดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อย
โอ้ย
อ่ะดึงดึงแล้วดึงโอ้ยดึงไม่ได้พี่
งูยิง
โอ้ยเชี่ยตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งูสถานะจัดๆเลยซอยยิกเลย
ทีมเป็ดครับ
งูขึ้นตาย
เสาเจ็ดนะพี่
เอ่อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดึงไปลงหน่อยดิพิมพ์
งูมีกล่องครับ
ไปจะตายแล้วเห็นป่ะเออตายแล้ว
งูร่วงครับ
โอเคครับเข้าไปค่อยๆ
ไอ้เหี้ยไม่ร่วงว่ะ
เขาสามบอลเขาสามบอล
ขวาขวาขวาบอลฟ้าจะตกแล้วตีไปตีไป
กำลังเก็บบอลเหลืองฝักเหลืองอยู่ครับ
วางเสาครับด้านขวา
ครับสวยครับ
ตัวดีพอกันพี่
สวยครับ
พอสาม
บอลตายนะโอ้โดนตัด
พยายามจะตัดบอลครับ
บอลกลางครับบอลกลางเดี๋ยวกำลังไปเอา
คอยแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
โดนถอดครับ
ไม่ถึงขึ้นไป
เที่ยงเอาไม่ลงว่ะโดนถอด
ฟาดฟาดโอ้ยไม่โดน
ดึงดึงหน่อยได้ไหมครับอยู่ขวาครับ
อ่าดึงดึงพี่ไมค์
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
คาโมหลังแล้วครับ เข้ากลางครับเข้ากลาง สิบวิบอลเกิดครับ
ทำกลางอยู่ทำกลางอยู่
ฟาดกลางให้แล้วฟาดกลางให้แล้ว
ส่งส่งขึ้นมา
สองวิบอลเกิดครับ
วางเสานะครับ
กล่องไม่มีพี่เป้
สองวิบอลเกิด กำลังเก็บบอลกำลังเก็บบอลค้ำไว้ โอเคได้ได้แล้วลงลงลงดึงลงดึงลง
มันแถวหล่น
กลางไปกลางไป
ดึงลง เอาไปไปเก็บบอลก่อนไปเก็บบอลก่อนไปเก็บบอล
สวยพี่ เชียติดทีซีอีกแล้ว
ฟาดกลางให้แล้วครับฟาดกลางให้แล้ว
ช่วยช่วยเขียวช่วยเขียวไม่เป็นบอล
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
ค่าค่าค่าบอลสามแล้วก็อาชิไปเก็บบอลนะ หกวิบอลเกิดอาชิต้องเก็บบอลสามนะครับไม่ใช่ไม่เก็บ โฟกัสบอลสามเพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นแต้ม
ทีมเป็ดครับ
เปลี่ยนไปแล้วพี่แชมป์
เราไม่มีทางชนะได้
วางเสานะครับโอ้ยไม่ได้ ซีซี
เดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้
เข้ากลางหน่อยครับเข้ากลางหน่อยครับผมโดนตายแล้วครับ
โดนงูงูบุกบุกสูงแล้วเนี่ย
มันบุกสูง
ใช่ครับใช่
งูทองมาครบเลย
ทำงูไงวะ
วางเสาแล้วฮะ
เอ่อเขาเอาเหลืองไปแล้ว
ผมมองไม่เห็นบอลหรอพี่เป้
ตีไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้
แรกลองคาโมก่อนเด้อเหมือนเดิมอ่ะ
สี่
ครับผม
สามสอง
โหมดแรกหลัก
จังหวะแรกคามูดีกว่าพี่รีบเล่นเหมือนเมื่อกี้ครับ
เออเมื่อกี้โดนซอยฟรีตั้งหลายที
เขามาละ
ๆค่ะไม่รวมละไม่รวมละทำไมเดินไปล่ะขโมยอีกรอบแล้วครับ
วางเสารอไว้เลยครับเปลี่ยนไปแล้วเฮ้ยไม่วางไม่ได้
ก็โดน ใช่เขาขโมย
ได้แล้วได้แล้วดีทองไป
โอเคครับโอเคครับตีอยู่ตีอยู่
ฟาดกลางให้แล้วครับฟาดกลางให้แล้ว
โอ้โหร่วงอ่ะ
ฟาดกลางให้แล้ว
ตายผมตาย
พิมชุบครับพิมชุบชุบชุบพิม
ล้างหมองให้แล้วล้างหมองให้แล้ว
พิมชุบ
ดึงดึงทอเข้ามาแล้วน่ะเอ้ยดึงพระเข้ามากลางแล้ว
ชุบ
เสาตรงรับเสาหน้าวัดนะ
เอ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึงดึงกลับหน่อยเร็วดึงกลับหน่อยดึงกลับหน่อย
เสานะครับ
คาโมหลังแล้ว
เขามีคาโมเขามีคาโมเขามีคาโม
บอลแดงอยู่ด้านบนครับ
กำลังไปซ้ายมือ เขาเขาได้บอลเหลือง
เออตาย
เขาเหลือง
มามาเก็บบอลหน่อยครับมาเก็บบอลหน่อย
ไม่โดนต่อยฟรีครับ
เอ่องูเขาใช้นูก้า
ทีมเฟสครับ
เหลืองครับเขาเหลือง
หนูอยู่กลาง
เขาเหลืองแดงนะ
หนูอยู่กลาง
เขาเหลืองแดงนะครับเขาเหลืองแดงนะครับ
โอ้โห
โดนวาร์ปแล้วอ่ะ
มาดึงซ้ายมือหน่อยครับดึงซ้ายมือหน่อย
ทีมที่ขอเฟสหน่อยครับทีม
ดึงซ้ายมือหน่อยครับดึงซ้ายมือหน่อย
ทีมเฟส
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำทำกลางให้หน่อย ดึงทีดึงทีดึงทีดึง
ไม้ที่จะเข้านะไม้เข้าครับ
ดึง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 
ดึง
เข้าแล้ว
ดึงดึง
แล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วฮิวฮิวฮิวพิมพ์ตายครับข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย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 
มีคนเข้าหลังครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โดนเอวอ่ะโดนเอวดึงหน่อยดึงหน่อยไหวไหม
กำลังไปเก็บฟ้าครับ
โอ้ตาย
เอ่อฟ้าฟ้ามาเก็บครับ
ดูไม่ได้ว่ะงู งูมีกล่อง
กำลังเก็บฟ้าคืนอยู่
ครับโอ้ย
ก็ได้ฝากเลยนี่
ใช่ครับ
เขาสามครับ
มันสามบอลอีกอ่ะ
ทีมเฟสครับ
หนูอยู่เขียว
พี่จะตัดแดงไม้พี่ยิงตัวแดงอยู่นะไม้ดูตัวแดงเลยบอลแดงอะไม้
ค่าค่าบอลฟ้าให้แล้ว
บอลแดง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 ไม้
ยังอยู่ครับ
เดี๋ยวผมไปล่างคนอยู่ล่างคนอยู่ล่างคน
มาบอลบอลบอลเหลืองข้างขวามือครับบอลเหลืองข้างขวามือมันจะตายแล้วครับ
ครับผม
อาชีไปเก็บฟ้าก่อนก็ได้ไปพี่อาชี
เอาตายตาย
อ่า
อาชีพมายิงคอหน่อยอาชี
เนี่ยเหลือง
โอ้ยเชี่ยร่วง
เออมาช่วยเคลียร์ขวาหน่อยแล้วเขาถือบอลมาเดินเล่นอยู่เนี่ย
ทีมเฟสหน่อยพี่
เอ้ยตรงกลางงูอ่ะงูเพลินเลยอ่ะ
เปลี่ยนกูดาวพี่แชมป์
งูงูงู โอ้เชี่ยร่วง เป้อยู่ไหนนะขอข้ามมูหน่อย
เป้กำลังไปเอาไม่เป้กำลังเอาเหลืองครับ
เหลืองใช่ไหม
อืมล็อกผมไม่ได้
ซ้ายมือครับ
ทีมเฟสครับ
ที่อยู่ไหน
สีวิบอลเกิดครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
โอ้โหเฟสเข้าไปไม่ติด
ฟาดกลางให้แล้วครับฟาดกลางให้แล้ว
ครับผมครับผม
เนี่ยเฟสก็ติดซีซีว่ะไม
อ๋อโทษโทษพี่เป้กดผิด
คาโมแล้วคาโมแล้วกำลังเก็บกลางครับกำลัง
อืม
ทำไมเฟสแล้วติดซีซีวะ
เก็บกลาง
ของแล้วของแล้วพี่
เศษไม่กันซีซีเลยครับพี่
เออผมแหลก
เปลี่ยนไม่กันซี
พี่แล้วไงพี่
ไอ้เหี้ยผมแหลกวะ
เอาบุกนะเอาบุกสูงนะ
ทอแม่งสูงนะทอทอทอเข้าสูงอาชี
ผมแหลกอ่ะ ผมตายผมตายผมแหลก
เอฟดีโทรไปแล้วพี่
เขาสามบอลเดี๋ยวกำลังไปเก็บ
ครับผม
พี่ไม่ออกนะ
เสาไปแล้วเขาเสา
บอลเหลืองครับ
พี่ไม่ออก
เก็บงูไม่ได้เลยครับ
กำลังไปเก็บบอลเหลือง
โตนะโตนะโตหลังนะโตมุดนะ
ครับผม เลือตายโดนงูกิน
กำลังเข้าเข้ากลางเข้าเข้ากลางเข้ากลางเขาเขาเก็บบอลกลางอยู่ครับ
โดนงูซอยอ่ะ
งูโดดหนีไปแล้ว ทีมเฟสครับ
เข้ากลางครับเข้ากลาง
อยู่กลางครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเคลียร์ขอเคลียร์เคลียร์
เอ่อ
กลาง
กลางอยู่กลางนะ
ข้างหลังก่อน
ของกลาง
อย่าล่วง
ตายผมจะวางเสาก่อนนะ
โอ้ทองมันอึกอะ
เข้ากลางครับสองวิบอลเกิดครับ
เปลี่ยนกูดาว
กำลังเข้ากลางครับมีงูเขาแปลงร่างกลางผมเนี่ย
พี่เล่นไม่ได้
ไปเลยไปไป
ไม่ดีโทรไปนะพี่ ปักเสาไฟไหม
อยู่หลังเสาให้นะ
เดินไม่ออกเลยครับ
อ่างูเคลียร์งูเองนะงูผมกินช่วยไม่ได้อยู่ตรงกลางกลางบ้านเราเลยอ่ะงูอ่ะ
ยิงไม่ออกเลยไม่เดินไม่ได้เลยงูเนี่ย
ดึงครับดึง
อือหืออือหือ
โดนโซชี้พิมพ์โดนโซ
พิมพ์ทับเฟสได้ไหมพี่จะเก็บงู
ตายตายแล้วพี่
ตายตายตาย
คาโมหลังอาคาโมคาโมหลังแล้วอ่ะ
โอ้เชี่ยงูร่วงตอนร่วง
บอลบอลเกิดตรงกลางเกิดตรงกลางแล้วผมตีแล้วตรงกลาง
เดินไม่ได้นะครับ ครับครับเดินไม่ได้
ผมมองไม่เห็นบอลว่ะจิ้มบอลไม่ได้
เออตาย
โอ้เล่นไม่ออก
ตาย
โอเคเดี๋ยวผมวิ่งผ่านงูก่อนเนี่ย
คาโมแล้วครับ
ได้ครับ งูคือทำเกม
มา รอขมูแล้วขึ้นนะครับ เขากำลังจะขึ้นเขากำลังจะขึ้นครับ
คาโมอีกรอบแล้วพี่ไปไปเลย
สี่
เขารออ่ะเขาคาโมเหมือนกัน
วางเสาครับ
ฟาดกลาง
ครับผมอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางนะ
งู อยู่ขวาครับโอ้ยเชี่ย
เออตาย
ทีมชุบครับ
ผมลุกนั่งงูไปงูไม่ตีผมเลย
คาโมหลังแล้วคาโมหลังแล้ว มีทอเข้ามีทอเข้ามาครับ
พิมพ์ตายอีกนะ
ไม่ได้ครับโดนลุม โดนดึงครับ เขาอยู่ตรงกลางครับ
มันเรียงงูไปนะ
ตายหมดครับตายหมด
วางเสาครับเอาได้
โอเคตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ไอ้ตัวดีทอไปพี่
สวย
เขาเหลืองฟ้าค่ะเขาเหลืองฟ้า
มูโรหกครับ
พิมพ์ได้เขียว
ปักเสาปักเสาฟ้าไปนะ
กำลังเก็บแดงครับกำลังเก็บแดง เก็บแดงแล้วครับ
เนี่ยตรงกลางเนี่ยตัวซ้อน
อ้าวเฮียไม่ได้
ตัดบอล
ว่าทำไมผมแหลกถึงขั้นเก็บบอลไม่ทันเขาวะ
แม่งที่ตัดเฮล่าไม่ได้ว่ะพาเวทไปแล้วแม่งเฮล่าเลือดเต็ม
ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะเกมเนี่ย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
แดงตกพิมพ์อยู่ขวา
แดงแดงอยู่ด้านบนครับกำลังค้ำแดงเขามาเก็บแดงเขามาเก็บแดงมาช่วยหน่อย
ตัวดีทอไปพี่ ปักเสาทอไปปักเสาทอไปพี่แชมป์
มาขวาเลยครับมาขวาเลยครับเก็บแดงหมดแล้วครับ
โอเค ลงเอวดึงเอวดึง
โอเค
เขาเก็บเหลืองไป
เขา
โอ้
นะ
กลับ
โดนล้างสมอง
เนี่ยมูดึง
มาลงมาเลยครับลงมาเลยพี่แชมป์ลงมาเลยครับมา
ลงเลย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 
พี่พี่แชมป์ถ้าพี่แชมป์ทำอะไรไม่ได้บอกเลยครับผมจะได้ช่วยดึงหรืออะไรไง
โอเค
แปดวิบอลเกิดครับมารอไปตัดทางขวาบนมีทอครับ
เตรียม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  พอมาครับ
ฟาดทอแล้วครับ
เตรียมชุบครับ
เก็บบอลอยู่ครับไปบุกเลยดิบุกเลยดิทอเขาตายแล้วก็บุกไปเลยดิเร็ว
ครับเฟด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  ไปเฟดเฟด
เห็นแล้ว
ทอเขาตายแล้วก็บุกเข้าไปเลยสิรออะไร
มาเข้าครับ
กล่องกล่องพี่แชมป์แล้วกล่องพี่แชมป์แล้ว
ไปพิมพ์พี่ไอไม่ใช่
ครับ ครับเข้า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 
ไออาชิรีบไป standby เก็บบอลด้วยนะถ้าเกิดว่าตัดได้อะ
เออตาย
ไม่น่าจะได้แล้วดูแล้ว
โอ้ยตายครับ
พอมาช้าช้าเกินเมื่อกี้ทอเขาตายแล้วไม่สวนไปเลยอ่ะ
เป็นฮาเวบอลเกิด
อ่าครับผม
เขาบุกไปแล้วเนอะเขาบุกสวนแล้ว
ครับผม
ยัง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 พี่ยังอยู่กับเขาอยู่
ยัง
พี่ตายแล้วครับ เขายังไม่สวนนะเขายังไม่มาเขากำลังจะมาแล้ว
ตัดไม่ออกไม่ทันไม่ทัน
งูงูมางูมาครับเขามาเขามาแล้ว วางเสาครับ
เขามาแล้วครับ
เขาซาโมมาเขาซาโมมาเขาซาโมมา
คาโมหลังแล้วครับคาโมหลังแล้ว
ครับ
เอางูเข้ามาจริงจริง
ฟาดฟาด ฟาดงูให้แล้วฟาดงูให้แล้ว ล้างหมองงูแล้ว เก้าวิบอลเกิด
ครับผมครับผม
เขาตายหมดเขาตายหมดเอ้ยไม่ใช่ยังเหลืออะไรเนี่ย
สวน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 เหลือตัวเดียวพิมพ์เฟดหน่อย
ไปเลยเดินเดินไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไอตัวนี้ปล่อยเลยพี่ไปฆ่าเลยไปฆ่าฝั่งนู้นเลยไปเลย
กูดาวอยู่พี่แชมป์กูดาวอยู่กูดาวอยู่
เข้าเลยไหม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มีทอซ้ายนะ
เข้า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 
โตโตมีโตมีโต
เชี่ย
ไปตัด
โอ้ยโดนมันมีเอลเอลเฝ้าอยู่อ่ะเจ๋งว่ะ
ตัดได้ไหมน่ะ คาโมละ
เอาใหม่เอาใหม่ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ดูลูกแม่ง
กลับรวมกลับรวมกลับรวม
มีมีทองมาป่วนนะมีทองมาป่วนนะ
ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดยูไม่ได้
เออฮิวหน่อย
มีงู
เอโรดีมอง
บอลแดงตกครับ
คือคือถ้าจังหวะดึงอ่ะไม่ตายอ่ะกลับเลยครับ
เราตก
ถ้าคุณถ้าพวกเราตัดกันไม่ได้อ่ะต้องต้องถือแล้วตัดเลยนะอ่าต้องกลับมาเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ไปเสาะต่อเพราะเขาก็มาสวนเราเราคืน
พี่หน่อยเป้
อะไรนะพี่
ครับ
เหลืองตกเหลืองตกเหลือง
บอลเหลืองเขาหล่นบอลเหลืองเขาหล่น
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ตกเหลืองตก
กำลังไปเก็บเหลืองครับ โอ้ยติดซีซี
ทำกลางให้อยู่
แล้วเขาเอาเหลืองไปแล้วครับ เขาทอทอเขามาป่วนนะครับ
พี่ขอกล่องหน่อยได้ไหม
เขาสามบอลนะครับเขาสามบอลนะ
แดงเข้ามานะแดงเข้ามานะ
ลงก่อนไหมลงก่อนไหม
แดงเข้ามานะ
โอ้พี่เดินไม่ได้เลยวะ
ดึงงูดึงงูทิ้งมาแล้วพี่
ยืดแล้วยืดแล้วตีทีตีเขาตีบนแดง
โอ้ย
หมูเข้ามาส่งหมูเข้ามาส่ง
พี่เป็ดครับพี่
เปลี่ยนแล้ว
ตายครับ
เออ
ฟาด
ผมก็วิ่งไปหาพี่นะ
โอ้ยเฮียพอเป็นร่างร่างร่างไอ้
หมูตาย
ร่าง damage นี่เป็นไม่ได้ทำซีซีไว้
อืม
โอเคงงร่วง
ลองไปตัดบอลเขารอบนึง
ทีมพับเป็ดหน่อย
ตายตาย
ที่อยู่กลางครับพิมเก็บเหลือง
ตายนะ
ทีมวิ่งมาเป็ด ไม้เตรียมนะ
พี่อยู่ไหนพี่บอกผมพี่พี่อยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยอยู่หลังพี่
ผมผม
เสาแล้วนะเอาเสาลงไป
พี่ตัวเดียวเรื่องตรงกลางค่ะ กลางเยอะเลยพี่จะตาย
อยู่ไหนครับเดเมจอะจะไปตัดไหม
ผมจะตัดผมกำลังมาตัดครับ
พี่ตัดบอลได้แล้ว
โอเคกำลังไปเอาแดงครับ
บอลแดงหล่นเหลือบอล
ชี้
พี่ตัด
ฟ้า
แก้ตัวให้พิมพ์
แดงได้
อ๋
หน่อยค่ะชี้แก้ตัวให้พิมพ์หน่อย
อ
ไอ้เหี้ยหมวกหลุดตอนไหนวะเนี่ย
เสาตรงกลาง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา มามาเยอะเลยมาเยอะเลย
ฝั่งนั้น ฟ้าหล่นครับฝั่งนั้นหล่นหมดเดี๋ยว
ฝั่งเราหล่นครับฝั่งเราหล่นไปเก็บแดงครับ
เออฝั่งนั้นฝั่งนั้นหล่นหมด
ฝั่งเราจะหล่นฝั่งเราหล่นฝั่งเราหล่น
ไม้ตัวนั้นแหละไม้ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ตีครับตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
แดงครับมาเก็บแดงเร็วมาเก็บแดงเขียวเลยสี่
เก็บแดงหน่อยดึงมาแล้ว
สี่บอลครับมาสี่บอลครับมาเร็ว มาสี่บอลครับมาสี่บอลเลยครับถือเลยสี่บอลน่ะไปเร็วสี่บอลครับสี่บอล
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ถือแล้ว
ตรงนี้งูไปนะ
เอาเอาเอา
มันเดินงูไป
แล้วเมื่อกี้บอลสามใคร ไม่พีไม่ได้ไอเอ่ออาชีพไม่ได้เก็บ
บอลเหลืองโอ้โหบอลเหลืองหนีไปแล้ว
พี่เก็บอยู่
เพิ่งวิ่งมาพี่
ถือบอลมาแล้ว
อ๋อไม่ต้องบอกต้องบอกว่าจะเอ่ออาชีต้องเป็นบอกคนเก็บเมื่อกี้พี่แชมป์ไปเก็บเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาขวามาขวาครับมาขวา
ตายเนี่ย
เดี๋ยวรีบทำแต้มรีบทำแต้ม
อยู่ขวาอยู่ขวาแล้วอยู่ขวา
จริงๆบอลเหลืองอยู่
สวย
เก็บแต้มครับเก็บแต้ม
ไม้ตัวนั้นแหละ
ผมอยู่ขวาทอทอทอโอ้ย
พี่พี่โดนพี่โดนพี่โดน เอช โอ ดี มาใช่ไหมพี่พี่แชมป์ <laughs> ดูดมาเมื่อกี้ ดูด
ไม่ตาย
สาม
ครับ
สอง
เขาขึ้นช้านะ
ผมเข้าไปวางเสาก่อนเลยนะ
ก็อันเรียวอยู่นะเขาเอ้ยเขาคาโมอยู่เขาคาโมอยู่
คาโมแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว คาโมแล้วเราคาโมแล้ว
เขาเข้ามาแล้วครับ
ฟาดซ้ายมือแล้ว
คาโมแล้ว โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอเคครับเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
โดนเอวดึงตายทีมชุบครับทีมด้านหลังชุบเลย
ติดเฮล่าเหรอ
โอเค
โอ้ยมันเอาใหญ่เลย
ฟาดแล้วฟาดแล้วเอ้ยมีงูแปลงร่าง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
งูแปลงร่างงูร่างเก็บงูหน่อยงูอยู่ซ้ายอ่ะเก็บหน่อยเก็บหน่อย
เก็บเหลืองอยู่นะครับ
ตาย
ไอ้เหี้ยงู
โอ้โห
กูว่า
งูไม่
งูแม่งเก็บกูสามเลยเหี้ย
พี่ทันแล้วพี่พี่พี่ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
มันล็อกหัวไม่ได้อะพี่มันไปเป้าอื่นอะเดี๋ยวนะ
งู ใช่ครับมันติดมาคาโมไงงูมีคาโม
งูมีกล่องเหี้ย
เขาสามบอลนะครับ
เราเริ่มนั่งอยู่
<coughs> บอกให้ให้อาชีแก้ดิพี่
ได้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 
ว่าสามบอลเอาไงดีเข้าหลังหรือยังไงดี
มันต้องทั้งเข้าหน้าเข้าหลัง
เตรียมเตรียมเตรียมเขาเฟดมาเขาเฟดมาพี่เฟดหน่อย
พี่เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปตัดนะไม่ใช่เดี๋ยวไปตัดนะ
ตายครับ
โดนไม่นั่นหว่า
โอ้ไม่ได้โดนดึง
เดี๋ยวดูชุบดูชุบ อ้าว
พี่โดนดึง พี่พี่พี่รอแถวนั้นแหละอย่าตายกำลังวิ่งไป
ฟาดให้แล้วฟาดให้แล้วซ้ายมืออะเร็วฆ่าเลย
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ฆ่าเลยฆ่าเลยผมฟาดให้หมดแล้ว
เปลี่ยนตามไปแล้วพี่แชมป์
ครับ
หกวิวันเกิดครับ
งูมีกล่องครับ
โอ้ย
ของพี่ไม้ไป
ครับผม
พี่โดนเทสโอดีครับ สวยครับ
เอ้ยเก็บงูหน่อยเก็บงูหน่อย
ไม่สนหัว
เข้านะครับเข้านะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกำลังมาซ้ายนะ
ลากไปลากเลยเข้าเลยครับ
ผมจะมาฟาดแล้วนะ
ลงไป
ผมมาฟาดแล้วนะ
ติดม้าติดม้าติดม้า
ไม่ทันแล้วมั้ง
วางเสานะครับเสาเสานะ
ฟาดแล้วฟาดแล้วฟาดให้หมดแล้วฆ่าเลย
โอ้ยติด คันนิ่งอีกอืม
เนี่ยพี่กดเดินไม่ได้บั๊ก
คาโมแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว
ไปช่วยไปช่วยครับไปช่วย
วางพื้นวางพื้นวางพื้นวาง
พี่คาโมให้พี่คาโมคาโมให้พี่มาแล้ว
โอเคโอเคครับดีครับดีดีโดนทอ
พี่พี่กดเดินไม่ได้ว่ะ
พี่ใช้วงดวงวงดูดใหม่พี่ ใช้ท่าวงดูดใหม่
โอเค
เออ คาโมให้แล้วพี่พี่แชมป์ไปเลย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
โอ้โหอ้อมหลัง
ซ้ายล่างเขาไปทางซ้ายแล้วอ่ะไปเลย ขึ้นยังไม่ไหว <laughs> ไปเลยไป
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปตัดไปตัดไปตัดเอามามารวมขวามารวมขวากันมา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 
รวมรวมรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนรวม ปั๊บปั๊บทีมเตรียมเข้า
เดี๋ยวผมรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
คาโมแล้วคาโมแล้ว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
คาโมแล้วพี่ไปเลย
ไปเลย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 
เฟดเลยเฟดเฟดทีม
ไปเลย ว่าทำไมผมแหลกจังเลยอ๋อฝนมันตกด้วยนี่หว่า
วางเสานะครับ
สวย
โดนดักเลยเนี่ย
เรียงงูไปนะ
ไม่พี่พี่มาอ่ะที่จริงอ่ะพี่เข้าหน้าไปเลยพี่ถ้าพี่มาไม่ทันอ่ะ
ใช่ใช่โทษที
ล็อกล็อกหัวไม่ได้
จะตัดได้นะกำลังจะตัดได้นะ
ปักเสาแล้ว
ตัดเลยแล้วคนคนไป
ได้ได้ได้พิมพ์กำลังวิ่ง
คนไปช้อนบอลอย่าอย่าลืมอย่าลืม
ฝั่งนั้นแตกเหลืองไปดู
ไม่ต้องพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาแล้วพิมพ์มาแล้ว
ไอ้พวกตาย
ได้
พี่พี่เต็มดึงจริงเลย
โอเคครับ
ช้อนบอล ไม่ได้ว่ะรวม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 พิมพ์เฟด งูมางูมา
ผมโดนอะไรมั่งวะเนี่ย
งูแม่งโดดกลับไปละ เอาเฮี้ยงูมุดเฮี้ย
ตายอยู่
ตายไหมตายไหม
ตายแล้วงูตายไปเฟดเฟดเข้าเลย
มาเร็ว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 
สวนเลยสวนเลย
งูตาย
คาโมแล้วคาโมแล้วไปเลย
เตะไปแล้วพี่แชมป์เตะตายไปแล้วเมื่อกี้
เอาเฮี้ยไม่อยู่ที่บอลเฮี้ย
ทีมเก็บบอลไป
เขาวิ่งแล้วอ่ะ
ทีมเก็บบอลไปทีมเก็บบอลไป
วางเสานะครับ
โอ้โหพี่ตายเลยว่ะ
ครับผมครับผมตีอยู่ตีอยู่โอ้โดนฮีล่าเก็บ
เฮ้ยเนี่ยแผนเขาดีนะไม่แค่เข้าไปไม่เจอบอลน่ะไม่เจอเฮี้ย
ไม่เจอไม่เจอเขาโยกครับ
ไม่เมื่อกี้เขาสับบอล
บอลบอลตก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 
นี่เขาโยก
หล่น
เหลืองตก
บอลตก
บอลหล่นบอลหล่น
ตก เหลืองแดงตกเหลืองแดงตก
กำลังไปกำลังไป
ต่อต่อไม่ไม่ต่อต่อต่อเก็บไหลด้วย
ฝั่งนั้นหล่นหมดฝั่งนั้นหล่นหมด
ไปไปเก็บเก็บบอลเก็บบอล
ตัดบอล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 
โอ้โห
ผมเก็บไว้ก่อนเลย
มองไม่เห็นบอลขึ้นไม่ถูก
เฮ้ยดึงผมหน่อยดึงผมหน่อยโอเคสวยไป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 
ได้ได้ได้
ผมเก็บบอลผมเก็บบอลแก้ขัดอยู่นะ
งูงูขวางูขวา
คาโมทีคาโมทีคาโมที
ไม่ทันไม่ทัน
ตายตายตาย
โอ้ตีผม
ผมผมผมบอลจะหล่นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยช่วยขวาหน่อยเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่งไปลงไป
กำลังไปกำลังไปลง
ลงลงไปลงลงไป
โอ้โดนซอย
โดนลุกนั่งลุกนั่งโดนลุกนั่ง
โอ้งูตัวเดียวยังเก็บ
งูไม่เก็บเราทั้งตี้เลยว่ะไม่
ใช่มันต้องให้ลมปิดครับงูแบบเนี้ย นี่ถึงบอกไงว่าเราไม่เคยเจองูเดเมจแบบมีระมองมุด ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
เอ่อซ้ายมือซ้ายมือมีงู
วิ่งขวาอยู่
ลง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 
ครับซ้ายมือมีงู
แดงตกแดงตกแดงตกพิมพ์กำลังไปแดง
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว มานาหมดครับมานาหมด ต้นไม้หน่อย
วิ่งเยอะแต่
เออพี่แชมป์พี่แชมป์โดน เอช โอ ดี มาแล้วโดนแล้ววางวงดูดเหรอพี่
เออใช่โทษทีเป๊ะอะไร
ใช่
โอ้
โทษทีเมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
อ่า
ไม่มี
อ่า
ที่อยู่
คนทำตามให้หนูเลย
คาโมแล้วคาโมแล้วไปเลยคาโมแล้วไปเลย
เอาแล้ว
งูอยู่ด้านบนไหมขึ้นไม่ได้
วางเสา
โอ้โหแต่งูงู
แต่ งูเขาถึกจริงอ่ะ
เชี่ยไม่
เอื้อเอื้อเอื้อ
เนี้ยนะ
เอื้อ
จิงชุบสวย
อืม
สามสอง
คาโมหนึ่งแล้วครับ คาโมอีกรอบพี่พี่แชมป์ละ
มาละเขามาละเขามาละเขามาละ
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ฟาดให้แล้วฟาดให้แล้วฟาดให้แล้ว อุ้ยผมตายผมตายชุบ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 ไม่ทัน
โอเคครับดึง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 พี่ก่อน
ชุบชุบหน่อย
ไม่ทัน
ก่อนทันไหมก่อนทันไหมก่อนทันไหม
โอ้หมดแล้วดีแล้วดีแล้ว
ลงหมดลงหมดอ่าลงหมดรีบรีบรีบ
ตายครับ
อ้าวงูอ่า
รีบรีบ
เรียวโมไปฮะ
งู
หน้า
เรียว
งูอยู่งูอยู่ฝั่งนี้นะครับงูอยู่ฝั่งนี้
บ้านแล้ว
งูอยู่ซ้ายครับ
งูอยู่ซ้ายนะงูอยู่ซ้ายนะ
พีเป็ดครับ
เปลี่ยนไปแล้ว
งูอยู่ซ้ายตีอยู่เนี่ย
คาโมแล้วคาโมแล้ว เอ่อทางขวาแพ้ครับทางขวาแพ้พี่
เอ้าอันนี้งูนะซ้ายนะซ้ายงูนะซ้ายงูนะ
เหมือนกันเลยเขาเขามาเหมือนกันเลย
เดียวกูดาวพี่อันเดียวกูดาว
ตายตาย
ทำไมงูถึกจังวะเนี่ย
เอ่อมาขวาเลยครับเดินมาขวาเลยครับเดินมาขวาเลยครับ
เพื่อผมร่วง
หลักว่ะ
พี่ชุบได้ไหมสวย เอาหน้าบ้านคืนก่อน
ชิดได้ไหมชิดได้ไหม
เอ่อเดินครับเดินครับเราแพ้หมดทุกทุกทิศเลยน่ะ
เดี๋ยวแม่งอยู่พี่
อาชีพเฟดครับพี่โดนดึง
เสาแล้ว
ผมกำลังไปเอาหน้าบ้านศัตรูนะผมกำลังเอาหน้าบ้านศัตรูให้อยู่
ไอ้ทีมเฟดด่วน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  ลง ทีมชุบครับ
โอเคครับ โอ้อันนี้เนี่ย
โอ้
วางเสาครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ย
พี่แชมป์เขาวางหมาวะ
โหโดนโดนงัดโดนงัดหมดโดนงัดหมด
โดนเทล่าโดนเทล่าชุบไม่ได้
ชุบดิชุบดิโอเค
ไม่เขาวางหมาพี่พี่ก็รอหนูด้วย
อ๋อ คาโมคาโมคาโมให้แล้วพี่พี่พี่อย่ายืนพี่มายืนค้ำเสาขวาดิพี่ ถ้าพี่จะไม่นั่นน่ะ
สาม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 
พี่ตัดได้ตัวแล้ว
สามสาม
ทีมเฟดโอ้โห
พี่แชมป์อ่ะพี่แชมป์ต้องมาเมื่อกี้เขาเดินมาขวาแล้วพี่พี่ไม่มาไม่มาค้ำขวา
โอ้ก่อนก่อนครับก่อนก่อนฟันหน่อยก่อนฟันหน่อยพี่โดพี่พี่โดนอยู่พี่โดนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมเฟดครับ
ทีมจะตายแล้วค่ะ
ผมโดนผมโดนอะไรวะเนี่ยผมโดนห้าม
ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอยเป้ถอย
ผมโดนอ๋อผมโดนผมโดนห้าม skill พี่
โอ้ตายตายตาย
ผมโดน deny
โอ้มันดึงหนีรัวๆเลยเป้โคตรเนียนอ่ะ
เชี่ยกูฆ่าเฮล่าไม่ได้ไหมหน้าบ้าน
ใช่
เอ้า
อ๋อผมปิดพอแล้ว
บนชุด
ใช่ใช่ใช่ผมดู
หนูบล็อกฮิวเฮล่าแล้วหนูบล็อก
เอาจริง
ไป
ฮิวเฮล่าแล้ว
งานวิ่งมา
ไม่มีไม่มีโอชีวิต
มาเก็บเฮล่าก่อน
ไม่คง
เก็บเฮล่ามา
ตั้งเดี๋ยวเคลียร์หน้าบ้านให้ก่อน
ดูไม่ได้ว่ะ
ผมแล้วผมตายผมตาย
โอเคเฮล่าร่วงครับไป
ต่อฆ่าผมแล้ว
ทีมเฟดครับ
ไม่ทัน เปลี่ยนไปแล้ว
ได้ได้เฟดอยู่ได้เฟดอยู่
เอ่อตรงนี้ก่อนตรงนี้ครับตรงนี้ก่อนเสาเสาสองเมตรลึกลึกหน่อยลึกหน่อย
ทีมหลบทีมทีม
ดึงหน่อยไปดึงดึงพี่หน่อยดึงพี่อยู่
ของพี่มานะ
ครับ
โอ้โห
เออก่อนก่อนฟันไปดีดี
คาโมให้แล้วคาโมให้แล้วพี่
สวยสวยทีมชุบสวย เป้คามูนะ
คาโมไปแล้วคาโมไปแล้ว
เพจไป
เสาแล้วกับเสาให้พี่กรณ์แล้ว
ทีมจะตายแล้วนะ
มันเอาทองมานะ
แต่แต่มันเป็นทอมันเป็นทอพี่ พี่ต้องพี่ทำไมทำไมทำไมพี่ไม้ทางซ้ายมือมันเป็นงูแล้วพี่
ดึงดึงให้พี่กรณ์แล้วได้เลยได้
โอ้ทีมตาย
พี่ไม่สั่งไอ้เนี่ยไม่สั่งสวิตช์อะพี่ ให้เอาทอเราไปฆ่างูอะ
เอ้า มาดีมามีมามาดีมาขอทีขอที
สวิตเลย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 นะ
เออ
ตายก็สวิตเลยครับ เออจริงว่ะเป้ขอบคุณมาก
อืมเราก็รออยู่เนี่ยแล้วก็จะเล่นไปเลยมาสวิตแล้วสวิตแล้ว
เชี่ยพีมเฟดหน่อยพีม
เรามาขวาละ
ผมดูนะเพราะเขาอยู่หน้าบ้านเขาพี่เขาอยู่
เปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้น่าจะโดนตกไปแล้ว
ไอ้เชี่ยแข็ง
คาโมแล้วคาโมแล้ว
ตาย
ของพี่มาไป
พีมชุบนะ
ไปเข้ามาเข้ามาชี้เข้ามาหนึ่งคนหนึ่งคน
ทองมาทองมา
ครับผมตีอยู่ตีอยู่ทอมีเฟสมาอีกแล้วฮัลโหล
บีทองกันเยอะบีทองกัน
วางเสาครับ
ดีครับดีพี่ตีอยู่พี่ตีอยู่
โอ้ย
อืมตาย
ผมกำลังเอาหน้าหน้าบ้านเขาอยู่
ไม่มีคนแก้โซไม่มีคนแก้โซ
โอ้พระมันใบผมอะ
อืมครับบางทีนะ
เออก่อนใช้ skill อะไรใช้ธนูอะไรยิงอยู่ตอนเนี้ย
แล้วก็
ขวาขวานะผมไปขวานะทางนั้นนะ
ครับผมไปซ้ายครับไป
ไปเลยครับไปเลย
เอ่อหมายถึงลูกศรนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าตีไกลสลับ
คาโมแล้วคาโมแล้ว
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มุดมาแล้วงูงูงูสวย
ฟาดฟาดงูทิ้งแล้วฟาด
โอเค อ่ะก้อน
งูมี
งูทิ้งแล้ว
เสาบอกด้วยโอเคสวยนะสวยนะ
กล่องงูมีกล่องภาพสวยแม่ สวยสวย
พิมพ์โดนพิมพ์โดนโตพิมพ์โดนโตพิมพ์โดนโต
ไอ้เหี้ยหัวหลุด แม่งแล้วจังหวะกูกำลังจะได้ไอ้เหี้ย
ผมผมแหวนผมแหวนงูไปแล้วผมแหวนงูไปแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว
เอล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 
ดูไม่มีมานะ
ข้ามโมพี่ต้องข้ามโมข้ามโมปักเสาแล้ว
ฟาดแล้วฟาดแล้ว
เอาความโมไงเอาความโม
ปักเสาแล้ว
ฟาดแล้วฟาดแล้ว
ไอโซวิ่งมา
ปักเสาก่อนตีเสามัน
ไอโซ
ชุบเป้าชุบ
จ้าก่อนเห็น
ไอโซ
เป้าชุบเป้าชุบเป้า
เห็นเสาไหม
พีมชุบเป้า
ไม่มีมานาโดนโตจี้อยู่เนี่ย
อ๋อ
เขามาสี่เขามาสี่ ห้าตัวแล้วไอ้เหี้ย
เย็นใจเย็น
คาโมแล้วคาโมแล้ว
อะไรถ้าเรายึดนี่ โอ้ยเอล
เขามาได้พี่สี่ตัวนะ
งูงูมานี่ครับ
ไปพี่รีบรีบกลับพี่กำลังไป
ปิดฟีด
เสาไว้แล้วพี่กรณ์ปักเสาแล้วนะ
ผมกำลังไปซ้ายผมเอาผมเอาซ้ายมืออยู่
สองคนสองคนหน้าบ้านสองคน
ก่อนพี่กรณ์ก่อนพี่กรณ์ไป
ผมตัดซ้ายมือให้แล้วผมตัดซ้ายมือให้แล้ว
หน้าบ้านมีทอ
นะ
งูโดดมานี่
ครับเอล
เออเอาก่อนก่อนไหวไหมก่อนไหวไหม
ลุมหน้า
หน้าบ้านมี
เยอะชิบ
หน้า
สามครับหน้าบ้านมีสามไมค์กลับมาช่วยหน้าบ้านหน่อยไม่ไหว
หายเลย
โอเคโอเค
เอล่าด้วย
เฮล่าด้วยทอด้วย
โอ้ยงูยังอยู่เนี่ย
งูยังอยู่ไม่ขุดขุดกันด้วยเนอะตรงนั้นอ่ะขุดกันด้วยเนอะ
โดนไล่ฆ่าสี่ตัวหน้าบ้านตอนนี้มีทอ
มาซ้ายบนครับซ้ายบน
เอาดีดี
เราดีไปแล้ว
สอง ซ้ายบนสามครับ
ปักเสาลงมาพี่ตรงไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เอาไม่ตาย
หน้าบ้านเขาทำไมไม่ไปเอาอ่ะเขาว่างอ่ะ
ตายไม่ตายตายตาย
ต่ำต่ำที่มาเลย
เขาไปหน้าบ้านนะ
ก่อนก่อนก่อนขุดได้ปะครับเนี่ย
วางเสา ครับผมไม่ได้ใส่ขุดครับ
ขุดได้ปะอ่ะ เอาขุดด้วยครับขุดด้วยครับ
โตมุดตลอดเวลาเลย
ฟาดแล้วฟาดแล้ว
อ่าผมอยู่หน้าบ้านช่วยก่อนนะ
คาโมให้แล้วคาโมให้แล้ว
โอเคอ่ะ ดึงดึงดึง
ดึง
โดนดึงครับ
ดึงชิโนบุออกมาให้แล้ว
ดึงงูหน่อยดึงงูหน่อยดึงงูหน่อย
ผมตัดเส้นอยู่ซ้ายมือ
โอเคโอเคไม่
ผม
มีคน
เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่อยู่หน้าบ้านเขานะผมอยู่หน้าบ้านเขาเขาบอก
ไปคือลงไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อาชีพเออนั่นแหละอาชีพอยู่หน้าบ้านไป
ตีดิ
เขาบอกจุดเขาบอกจุด
อืม
ล่วงสวย
ซ้ายมือ
เสา
ทีมเป็ด
มาเติมเลยครับซ้ายมือ
งูไปนะ
ไม่มี
เป็นโอดีงูไป
ครับผมเดี๋ยวก็ตายแล้วงูใหม่เนี่ย
ทีมเปลี่ยนได้ไหมครับ สวยครับ
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
งูตายแล้วนะเอวเอวเอว
ทอทอเขาเปลี่ยนฝั่งมานะ
โอเคโอเค
ทอเขาเปลี่ยนฝั่งมานะครับ
สลับนะสลับนะถ้าตายแล้วสลับนะ
ผมฆ่าแล้วผมฆ่าแล้วไปเลย
งูก็มานะงูก็มานะ
งูงูมานี่แล้วงูมานี่แล้ว
คาโมแล้วคาโมแล้ว
งูมางูมางูมา
ไปไปวิ่ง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 หน้าบ้านหน้าบ้าน
พี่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 แชมป์พี่แชมป์แชมป์หน้าบ้านมาเลย
ปักเสาไว้แล้วพี่
โอเคครับไม่ใช่อะไรมันถึกจังไง
ดีเลย เอโอดีงูไปแล้ว
สวยเก็บได้โว้ย
โซ โล
ปั๊มแคมป์คำ
เฮีย
โซมากเลย
หน้าบ้านเลยพี่แคมป์หน้าบ้านเลย คาโมหน้าบ้านแล้ว
เขาไปเขาไป ขวาตัวนึงนะเขาไปขวาตัวนึง
คาโมหน้าบ้านแล้วคาโมหน้าบ้านแล้ว
โอเคโอเคโอเคตาย
เดี๋ยวผมกำลังไปซ้าย
ทีมเป็ด
แล้วตายแล้ว
เดี๋ยวผมกำลังไปซ้าย
ชุบชุบชุบทีม
เป็นคนป้า
ทีมชุบเลย สวยมามายืนในวงยืนในวงเอาจุดก่อน
ซ้ายมือมีสองซ้ายมือมีสอง
เสาซ้ายไปพี่
ซ้ายมือมีสองครับซ้ายมือมีสองกลับกลับมาซ้ายมือคนหนึ่งหน้าบ้านมีสองครับกลับมาหน้าบ้านคนหนึ่งด่วนๆเลยหน้าบ้านเรา
เลย
นี่ไปลุกนั่งลง
ไปเดี๋ยวผมเก็บแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวกลับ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 อยู่กลับอยู่
พี่แซมกลับเลย
ไม่ทันแล้ว
จุดก่อน
พี่แซมโดนใบ
โอ้เชี่ยโดนใบพีมดึง
เอเฟดไปก่อนแล้วพี่กรณ์
พีมเฟกครับ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เสาปักเสาพี่กรณ์ตีเสาตีเสา
พีม
ฟาดฟาดฟาดไอ้คาโมให้แล้วครับ
เป็นตาย
โอ้ยเดี๋ยวโดนงู
ซ้ายมือให้แล้ว
ไม่ทันพี่
ไปพิมพ์ไปด้วยกันครับ
ซ้ายมือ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 สองคนซ้ายมือสองคน
ลุกตัว ลงมาครับ เดี๋ยวไป
หน้าบ้านหนึ่งคนหน้าบ้านหนึ่งคนครับหน้าบ้านหนึ่งคน
อัพกำลังไปครับทีมเฟดครับ
กูดาว
โอเคครับ
ทีมเฟด
พูดไปแล้ว
อยู่หน้าบ้านนะตอนนี้พี่ผมอยู่หน้าบ้านนะ โอเค
โอ้ยตาย
ขึ้นจาก
ทองมาทองมา
หน้าบ้านเราหน้าบ้านเรา
ออกมาตาย
หน้าบ้านเราหน้าบ้านเรา
ขวามือทำไมทำไมทิ้งขวามือมาหมดเลยอ่ะ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์บล็อกไว้นะผมผมไปแล้วผมไปขวาแล้ว
ตาย ก่อนก่อนค้ำขวาไว้ป่ะครับเนี่ย
ทีมช่วยหน่อยครับพี่มีเอลตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ค้ำหรือเปล่า
วัดตอนนี้
โดนลุมละสี่
ยังไม่
ตามขวานะ
สี่เชี่ยตาย
อันเรือไปแล้วอันเรือไปแล้ว
ฟาดซ้ายมือสั้น
ทีมชุบครับ
โอเค
ฟาดซ้ายคาโมแล้วคาโมแล้ว
ปักเสา ปักเสาไปแล้วนะกดไปแล้ว
ครับผมครับผม
ครับ
พี่เข้าวงนี่พี่เข้าวง
โอเคเก็บไปเก็บไปเก็บไป
เดี๋ยวผมกำลังไปหน้าบ้านศัตรูให้ไม่เป็นไร
เดินเดินเดินก่อนก่อนค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนก่อนค้ำไว้ก่อนก่อนค้ำค้ำไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไป
เดี๋ยวครับ
พี่คำวงอยู่นะพี่อยู่กับพระนะ
โอเคผมอยู่ผมอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ย
คาโมคาโมคาโมหน้าบ้านคนคาโมหน้าบ้านทิ้งแล้วพี่ฆ่าเลยพี่ฆ่าเลยพี่ฆ่าเลย
โอเคโอเคกดไว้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 
หน้าบ้านเรา